Korea King Diamond-X Series ลดปริมาณการใช้น้ำมันลงมาได้แบบเกินครึ่ง เกินครึ่ง เกินครึ่ง ไม่ติดกระทะแน่นอน
ใช้น้ำมันนะคะนิดเดียวค่ะเราสามารถที่จะคุมน้ำหนักได้ด้วยแค่ลดไม่ต้องอดของโปรดค่ะ
ข้อดีของเจ้ากระทะตัวนี้นั่นก็คือ จากที่เคยใช้เยอะ เราก็สามารถลดปริมาณการใช้น้ำมันลงมาได้แบบเกินครึ่ง ใส่นิดเดียวก็สามารถทำให้อาหารอร่อยได้แล้วค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยกะเพราไก่ถ้าเกิดว่าทั่วๆไปนี่ก็คือแบบว่าจะใส่น้ำมันกันชุ่มเลยนะคะ ใช้น้ำมันนะคะนิดเดียวค่ะแค่2ช้อนชาเท่านั้นนะคะ บางคนจะกังวลว่า แหมกระทะสวยๆหรูๆแบบนี้จะทำอาหารได้อร่อยได้แซ่บไหมบอกเลยค่ะเหมือนกันค่ะอร่อยเหมือนกันนะคะที่สำคัญกว่าที่ดีกว่าก็คือว่าสุขภาพดีด้วยค่ะ
ไม่ติดกระทะอยู่แล้วฮะขึ้นชื่อว่า
โอเคเลิศ
Korea King
ลื่นมากเลยนะคะโอ้โห เป็นไง ไม่ติดกระทะจริงๆ
ใช้กับเตาได้ทุกประเภท
ไม่ว่าจะเป็นเตาไฟฟ้าหรือว่าเตาแก๊สนะคะ ใช้ได้หมดเลยทำความสะอาดได้ง่าย แล้วก็ช่วยยับยั้งแบคทีเรียได้ด้วยค่ะ
กระทะคือดีจริงๆแหละดูออก
ถ้าใครนะคะอยากจะหากระทะดีๆสักใบนะคะในการทำอาหารแล้วก็ดูแลสุขภาพต้อง Korea King รุ่น Diamond-X Series นะคะโทรเลยค่ะ 02-126-3121 หรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะที่ @KoreaKing ค่ะต้องมีแอดด้วยนะคะ